ดูแม่ลูกคู่นี้ ลูกกำลังเล็กเลยตัวเล็ก นี่กำลังตัวเล็กนิดเดียว เด็กน้อย เด็กน้อยเด็กทารกครับอันนี้ เอาลงไปสูเอาลงไปเอาลงไปสู สูเอาลงไปเอาได้มาอีกแล้ว ถาดสลัดจากสารคามนะครับนะ มีความสุขดีไหมไอตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กว่าไงครับตัวเล็ก ตัวเล็กว่าไง นี่อยู่ท้ายรถผมครับ อยู่ท้ายรถผมแล้วครับ รูปปั้นครูบาเจ้าศรีวิชัยครับมีที่วัดหนองหอยครับ พระแม่โพธิสัตว์กวนอิมครับที่วัดหนองหอยอำเภอโพธารามครับ จังหวัดราชบุรี มากไหมคุณ <laughs> จอดรถอยู่ วันนี้ได้โดนเยี่ยวลิงรดน้ำมนต์ใส่หัวแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามา ทางองค์พระใหญ่แล้วนะครับห้าม สูบบุหรี่ภายในวัดห้ามดื่มสุราภายในวัดครับ นี่เป็นด้านล่าง ของ ทางองค์พระใหญ่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัดหนองหอยครับ และจุดก็จะมี รูป สำหรับเชิญชวนคนทำบุญนะครับ สำหรับองค์นี้ก็คือ พระแม่เจ้าแม่โพธิสัตว์กวนอิมครับ องค์นี้ อันนี้บอกว่าเป็น องค์ พระไภสัช ยาคูพุทธเจ้าครับองค์นี้ เห็นเขาเขียนว่าประมาณนั้น สำหรับองค์นี้ก็ พระ สักยมุนีพุทธเจ้าครับ อันนี้เรียกว่าพระอมิตาพุทธเจ้าครับ องค์นี้เรียกว่าพระอมิตาพุทธเจ้า อันนี้พระแม่โพธิสัตว์กวนอิมพันมือครับ เห็นเขียนไว้ประมาณ เป็นจุดชมวิวธรรมชาติด้วยนะ แต่ว่าก็ร้อนเท้าผมไม่มีรองเท้าขึ้นมา ทางนี้จะเห็นเขาหินงูครับ ที่มองเห็นคือน่าจะเป็นกลุ่มเขาหินงู ที่ไปมาเมื่อเช้านี้สวยงามดี มองเห็นชัดเจนครับ เขาหินงูครับ นั่นก็น่าจะเป็นส่วนของวัดหนองหอย ที่มองเห็นไกลๆมาก็เป็นพระพุทธรูปองค์นี้อยู่บนยอดเขานะ เดี๋ยวผมจะพาลงข้างล่างร้อนเท้า ให้มองวิวด้านนี้ ชัดบ่ครับ ชัดเจนบ่ ตรงนี้ร้อนเท้าแล้วครับ อยู่นานไม่ได้ฮะ เดี๋ยวแดดตกเที่ยงยิ่งร้อนอีก ผมรีบไปแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว แต่ตรงนี้ไม่ร้อนเท่าตรงนั้น เป็นที่เกล็ดของแผ่นกระเบื้องไม่แน่ใจ ที่มองเห็นไปด้านโน้นก็เป็นวัดหนองหอยครับ เห็นไกลๆฮะ เป็นวัดหนองหอยฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินลงข้างล่างนะครับ ก็ถือว่าคนเที่ยวเยอะนะครับ ขนาดนี้เป็นวันพุธนะ วันธรรมดา คนก็มาไม่ขาดสายอยู่เหมือนกัน นี่ครับ สำหรับผมเดี๋ยวก็จะเดินทางต่อแล้วครับ